เชื่อมจงเชื่อมจิตเราปราบไม่ได้สักทีเพราะว่ากฎหมายเราเนี่ยมันก็ยังมีช่องโหว่ทั้งนี้มันเยอะมากแล้วแต่ว่ากลไกในการตีตีความกฎหมายกลไกในการบังคับใช้กฎหมายกลไกของเจ้าหน้าที่รัฐที่ทำหน้าที่ด้านกฎหมายเนี่ยมันมันอ่อนแอซะจนแบบว่า พูดง่ายๆคือใครๆก็ไม่อยากทำงานอ่ะ เป็นมีอะไรที่แบบว่ามีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของ การละเมิดสิทธิการกระทบกระทั่งสิทธิการนู่นนี่นั่นนะครับมันก็จะทำให้คนรู้สึกว่าโดยเฉพาะเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยก็รู้สึกว่าหวาดกลัวเพราะว่าเดี๋ยวนี้สิทธิ์มันล้น สิทธิเสรีภาพบางเรื่องมันก็ล้นไปแต่บางเรื่องมันก็ มันต้อง balance ครับคือหลักการมันต้องหาให้จุดร่วมให้เจอว่า จะเอาตรงไหนดีถึงจะทำให้ เอ่อทำให้เรียกว่า balance กันระหว่างสิ่งที่เราต้องการรัฐต้องการควบคุมคุ้มครอง เรื่องระบบระเบียบวินัยระบบกฎหมายกับเรื่องของสิทธิเสรีภาพคือหลักการมันก็คืออันเดียวคือว่าทุกคนจะต้อง ต้องเคารพกฎหมายต้องปฏิบัติตามกฎหมายและกฎหมายก็ต้องแบบอำนวยความยุติธรรมให้กับผู้คนได้จริงๆครับ
อืม
เพราะนั้นเพราะนั้นก็แล้วก็ อันนี้ก็ต้องยอมรับว่าเดิมทีมันมีคือบ้านเราเนี่ยมันมีหลักสูตร connection เยอะมากเพราะว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศที่สายสัมพันธ์หรือ connection เนี่ยมีความหมายเขาเรียกว่า connection is a power ถ้าไม่มีคนรู้จักเอ่อมันทำอะไรมันก็ยากถ้ามีคนรู้จักเนี่ยจากยากมันก็จะง่ายจนแทบจะ แทบจะเรียกว่าสบายๆเลยเงี้ยเพราะฉะนั้นคนไทยก็จะวิ่งหาว่า know who มากกว่า know how นะครับที่เราพูดพูดกันเนี่ยมันก็มันก็เป็นอย่างเงี้ยแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับการ
อืม
know who มันก็ต้องรู้ว่า รู้ว่าจะช่วยกันยังไงไม่ใช่แค่รู้ว่าจะใช้จะใช้ประโยชน์อะไรกันหรือว่าเห็นแก่ผลประโยชน์เห็นแก่อะไรต่างๆนั่นเองครับ
อืม
น่าสนใจนะเดี๋ยวถ้ามีโอกาส แล้วก็ในอนาคตเนี่ยผมกำลังจะพัฒนาเกี่ยวกับเรื่องของการ เอ่อการฝึกอะฝึกตอนนี้ผมอยากจะถ้ามีเวลาสิ่งที่ผมถนัดที่สุดจริงๆเป็นจิตวิทยาเด็กนะ เพราะว่าผมจบด้านนี้มาโดยตรงแต่ว่าถ้ามีเวลาเนี่ย ผมอยากจะทำโครงการเกี่ยวกับการเสริมสร้างจินตนาการของเด็ก
จินตนาการแบบให้เชื่อมจิตได้อะไรอย่างนี้เหรอคะ
อืมผมว่าก็ก็อะไรก็ได้นะที่เป็นเรื่องจินตนาการน่ะถ้าว่าด้วยเรื่องการการเปิดพื้นที่ที่ปลอดภัยในเรื่องการส่งเสริมจินตนาการน่ะมันคืออะไรก็ได้ครับ เขาจะฟุ้งขนาดไหนก็ได้แต่ว่าเขาต้องไปต่อให้เห็นว่า กระบวนการนี้มันจะต้องสุดสุดที่ ผมไม่อยากจะเรียกว่าสุดที่ความเป็นจริงนะเพราะว่าจินตนาการมันคือสิ่งที่ไม่จริงอยู่แล้วอะแต่ว่าความเป็นจริงมันก็คือ มันก็คือเป็นส่วนประกอบหนึ่งเท่านั้นเองเพราะว่าอย่างสมมุติว่าถ้าผมเปิดพื้นที่แล้วจริงๆอ่ะเด็กจะต้องมีพื้นที่ปลอดภัยในการคิดอะไรก็ได้นะครับแต่ว่าเมื่อออกจากโลกแห่งจินตนาการแล้วเขาจะต้องแยกให้ออกว่าอันนี้เรื่องจริงอันนี้เรื่องจินตนาการอันนี้เรื่องที่แบบว่าไปกระทบกระทั่งอะไรเงี้ยแล้วเราก็ต้อง เราก็ต้องสร้างสังคมที่แบบเปิดเปิดใจให้เด็กได้ได้มีจินตนาการจริงๆอย่างเช่นเรื่องเชื่อมจิตเนี่ยจริงๆผมถ้าเคยฟังผมเนี่ยผมก็จะมีทั้งท่าทีที่ทีเล่นทีจริงแต่ว่าเรื่องที่แบบว่าเอาเด็กไปไปเปิดเผยเปิดลักษณะนี้ผมไม่ไม่โอเคเลยแต่ว่าเรื่องที่ผมคิดว่าสมมตินะเรื่องจิตเรื่องเชื่อมจิตเชื่อมจิตเนี่ยมันก็มีสามประเด็นนะครับหนึ่งก็คือว่าเป็นจินตนาการก็คือเรื่องดราก้อนบอลเรื่องโงกุนเนี่ยก็เป็นเรื่องเชื่อมจิตแต่ว่าเขาไม่ได้เชื่อมจิตเข้าไปสอนสมาธิอะไรแต่ว่าเป็นการเชื่อมจิตกับสถานที่ที่จะไปแล้วก็วาร์ปไปให้ถึงครับนั่นเองอันที่สองคืออีลอนมัสก์นะฮะอีลอนมัสก์เนี่ยเขาก็คิดถ้าพูดถึง
ค่ะ
Neuralink อ่ะ Neuralink ก็คือ Neural คือ Neuro คือประสาทหรือหรือระบบประสาท link ก็คือเชื่อมโยงเชื่อมประสาทแต่ว่าเชื่อมประสาทฟังแล้วดูมันไม่น่าเชื่อมันไม่ไม่ใช่น่าเชื่อมันดูน่ากลัว มันดูอะไรเงี้ยผมคิดว่าใช้คำว่าเชื่อมจิตอ่ะแทนคำว่า Neuralink อ่ะคือใช่ เออจริงๆนะอันนี้ครับพูดเป็นวิทยาศาสตร์บ้างนะ <laughs> ก็แบบว่าตอนในอนาคตอ่ะไอ้คำว่าเชื่อมจิตมันอาจจะถูกเอาไปยกเป็นศัพท์ เฉพาะสำหรับคำสำหรับสิ่งประดิษฐ์ของอีลอนมัสก์ก็ได้ครับใครจะคิดว่ามันจะขนาดนั้นและที่สามเนี่ยทำการตอบคำถามในเรื่องของ
อืม
แนวทางที่เขาอธิบายมาในเรื่องของการเข้าไปสู่สมาธิอย่างที่บอกก็คือว่าถ้าได้ฟังโหนกระแสก็ดีฟังมหาหมีฟังอะไรก็ดีเนี่ยท่านก็บอกว่าจริงๆมันก็ทำได้นะ ในลักษณะต้องมีฌานระดับหนึ่งอ่ะที่ว่าอันนี้อันนี้ชาชาอะไรสักอย่างนี้ฌานอะไรนี่ผมก็จำไม่ได้แต่ว่าต้องเป็นพระอรหันต์เท่านั้นระดับอนาคามีทำไม่ได้ซึ่งหมายความว่าในความจริงเนี่ยเขาอาจจะไป ไปเอาความรู้หรือความทรงจำหรืออะไรต่างๆข้อมูลในการเชื่อมจิตตรงนี้ นะครับเข้ามา เข้ามาหรือไม่ก็เป็นเรื่องที่เราก็ มันจุดนี้มันเลยจากจากพื้นที่ปลอดภัยลักษณะที่กล่าวแล้วนะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการเอาไปหาประโยชน์โดยไม่ชอบแล้วมันก็เป็นการบิดเบือน บิดเบือนทางพุทธศาสนาเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่ผมก็คิดว่า เราก็เราก็ไม่ควรจะจะไปเขาเรียกว่าไปตีความ ในลักษณะที่ว่าเข้าข้างเขาเกินไปอะไรเงี้ยครับเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเขาก็จะเข้าใจผิดว่า ว่าสิ่งที่เขาทำ สิ่งที่เขาทำมันถูกอะไรเงี้ยครับเราก็ต้องแบบว่า เบื้องต้นเราก็ต้องบอกกันว่ามันไม่ถูก แล้วก็ถ้าถ้าในอนาคตเนี่ยถ้าผมทำ มีโอกาสได้ทำได้อบรมคอร์สเนี้ย แล้วคอร์สแบบเนี้ยนะครับท่านอาจารย์ชยพลที่อยู่ด้านล่างท่านอาจจะเข้าใจดีคือว่าผมเองก็จะผสมผสานเรื่องของ การทำสมาธิเข้าไปในเด็กแต่ว่าเด็กเนี่ยจะให้เขานั่งสมาธิเฉยๆเนี่ยเขาคงจะทำไม่ได้แต่ก็จะเป็นลักษณะด้วยว่า เอ่อทำให้จิตเขาสงบมีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจที่ไม่ ไม่ฟุ้งไม่ฟุ้งในลักษณะที่ว่าพิสดารแปลกประหลาดนี่ครับ
อืม
ก็ยังคงเป็นไปได้
พี่อี้ได้ข่าวว่าน้องออกจากโรงเรียนแล้วเหรอ
ไม่ยังไม่ออกครับผมเช็คกับทางโรงเรียนแล้วนะครับยังไม่ออกครับแต่ว่าเขาลาหยุดไปสองสามวันนี้ครับ เพราะว่าเขารู้สึกเครียดและกดดันที่ว่าเออ ไม่ค่อยมีใครกล้าคุยเขาเลยวันนี้ผมได้คุยกับผู้บริหารโรงเรียนนะครับเอ่อขออนุญาตไม่บอกว่าระดับไหนหรือเป็นใคร นะครับแต่ว่าได้โทรคุยกันเลยนะครับเพราะว่าโทรมาหาผมและให้ข้อมูลว่าเอ่อที่เข้าใจว่าว่าเอ่อออกจากโรงเรียนเนี้ยยังไม่ออกนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามีโอกาสแม่แม่เข้ามาคุย นะครับ ว่าเขาไม่สบายใจหลายเรื่องนะครับ เช่นที่ครูไปให้ข้อมูลก็ดี หรือว่าที่เพื่อนหลายคนเนี่ย มีท่าทีที่ไม่ค่อยได้คุยกับเขาอะไรเงี้ยฮะเขาก็เครียดเหมือนกันครับ อันนี้ก็เป็นเป็นข้อมูลใหม่ครับ
นี่ นี่มันเริ่มออกดอกออกผลแล้วใช่ไหมเรื่องเนี้ย
คือคือทั้งหมดทั้งมวลเนี่ย แม่เขาจะได้ได้สติขึ้นจากสังคม เราเรียกกระบวนการนี้ว่า social sanction หรือการแทรกแซงทางสังคมนะครับ หรือว่าเป็นเรื่องของการที่สังคมเนี่ยไม่ยอมให้เรื่องหนึ่งเรื่องใดเนี่ยมันเกิดขึ้นแบบชนิดที่ว่า ลอยๆ แล้วก็เกิดผลเสีย แล้วก็มันกำลังออกดอกออกผลอย่างที่ว่าแหละ แต่ว่าผลกระทบที่ผมห่วงสุดเนี่ยถ้ามันทำให้เรื่องนี้ยุติได้เร็วที่สุดทำให้แม่เขามีสติ แล้วก็คืนเด็กธรรมดานะครับ เด็กธรรมดาที่มีความวิเศษก็คือทำทำเป็นเหมือนกับผู้มีคุณวิเศษก็คือมีความรัก ที่น่ารักที่เป็นเด็กปกติที่มี เอ่อ ความเป็นความเป็นลูกอ่ะให้กับพ่อแม่ และพ่อแม่ก็คือเด็กที่ดีๆสักคนหนึ่งให้กับกับสังคมของเรานะครับ ไม่ต้องให้มีความวิเศษเหนือมนุษย์ ไปเป็นอนาคามีเป็นอะไรต่างๆ ก็แล้วแต่นะครับผมว่ามันก็จบตรงนี้แหละ แต่ว่าถ้าเขาไม่จบ เราก็ต้องเดินเดินหน้าดำเนินการในเรื่องการต่อสู้ไป เพราะว่าปัญหาคือ ทนายความที่ไปช่วยเขาเนี่ย เป็นปัญหาใหญ่ที่ทำให้เขาเข้าใจกฎหมายผิดพลาดคลาดเคลื่อนครับ ผมก็ฟังที่เขาอธิบายนะ วันที่เราไปออกรายการไปออกอะไรต่างๆ แล้วก็ เขาก็ไปอธิบายในไลฟ์สดของเขาอะครับ <coughs> ว่าเอ่อการกระทำของเขาเป็นการสอนธรรมะผิดตรงไหนอะไรเงี้ย ผมก็ฟังดู ผมก็เข้าใจเขานะว่าเขาเขาพยายามตัดตอนเอาส่วนที่มัน มันเป็นเรื่องที่เป็นตรรกะพื้นฐานนะครับ ว่าการเด็กสอนวิปัสสนาสอนธรรมะเนี่ยมันไม่ผิดอะไรเงี้ยครับ แต่ว่าในความจริงที่มาที่เขาอ้างถึงมันก็ผิดอยู่แล้วครับ
อืมสรุปว่าตอนนี้น้องยังไม่ออกจากโรงเรียนแต่วันนี้มีการไปคุยใช่ไหมคะหมายถึงตัวแม่ไปคุยกับโรงเรียน
ครับใช่ครับใช่ครับ แล้วก็ขอลาหยุดสองสามวันเนี้ยครับ เพื่อให้ให้น้องได้พักผ่อนแล้วก็ไม่ต้องเครียด แล้วก็เอ่อทางทางมีมีตัวแทนของทางโรงเรียนหลายคนนะครับ ผู้ปกครอง หลายคนเนี่ย ก็โทรมาเล่าให้ผมฟังว่าจริงๆเวลาน้องอยู่ที่โรงเรียนน้องก็คือเด็กปกติคนหนึ่งคือแบบเด็กปกติเลยเด็กปสามคนหนึ่งอ่ะอืมไม่ได้มีปัญหาอะไรมี เอ่อไม่ได้แบบว่าทำตัวพิเศษหรืออะไรแต่ว่าก็ไอเรื่องข่าวที่ออกไปเนี่ย จากกรณีที่เป็นข่าวเนี่ย มันทำให้เด็กที่เขาพอจะโตหน่อยเนี่ยเขาก็จะสนใจข้อมูล เพราะว่ามันดังมากอะครับ แล้วก็ผู้ปกครองหลายคนเขาก็กังวลว่า
อืม
ปกติคนหนึ่งคือแบบเด็กปกติเลยเด็กปสามคนหนึ่งอ่ะอืมไม่ได้มีปัญหาอะไรมีเอ่อไม่ได้แบบว่าทำตัวพิเศษหรืออะไรแต่ว่าก็ไอเรื่องข่าวที่ออกไปเนี่ยจากกรณีที่เป็นข่าวเนี่ยมันทำให้เด็กที่เขาพอจะโตหน่อยเนี่ยเขาก็จะสนใจข้อมูลเพราะว่ามันดังมากอะครับ แล้วก็ผู้ปกครองหลายคนเขาก็กังวลว่าการที่บางครั้งหรือบ่อยครั้งเนี่ยใส่ชุดเครื่องแบบของโรงเรียนออกไปเนี่ยแล้วมันจะมีผลกระทบต่อภาพลักษณ์โรงเรียนนะครับ
อืมอืม
แล้วมันก็จะมีผลกระทบต่อลูกเขาด้วยไงฮะที่ที่ไปเรียนอยู่ด้วยกันซึ่งซึ่งผมก็ได้บอกว่ามันก็
อืม
ก็ต้องต้องพยายามแยกแยะเพราะว่ามันจะไปเหมารวมว่าดีไม่ดีจากเครื่องแบบอย่างเดียวก็ไม่พอ
อืม นี่คือสิ่งที่เป็นผลกระทบ มันเห็นแล้วมันเริ่มเห็นแล้วว่าสิ่งที่
ครับ เริ่มเห็นใช่
สิ่งที่เขาไม่ยอมหยุดสิ่งที่เขายังดื้อแพ่งอยู่เนี่ยมันกระทบกับลูกเขาจริงๆคือคือถ้าฟังจากพี่อี้เนี่ยคือผู้ปกครองของเพื่อนๆของน้องเนี่ย ก็มองว่าเด็กเขาเป็นเด็กปกติใช่ไหมคะ
ใช่ครับคือเด็กที่ได้สัมผัสกับเขาเนี่ยก็ที่มาเล่าให้ผมฟังก็บอกว่าเขาก็มีความเป็นเด็กอ่ะก็มีเด็กปกติวิ่งเล่นอะไรต่างๆไม่ได้มีอะไรที่แบบว่าไปข่มไปอะไรแต่ว่ายกเว้นกรณีที่ว่าเวลาที่มีปัญหาต้องตอบโต้กับผู้ใหญ่ครับทั้งเรื่องกรณีพี่หนุ่มก็ดีกรณีพวกผมก็ดีนะครับเขาก็จะพูดด้วยอันเนี้ยอันเนี้ยผู้ที่ให้ข้อมูลก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะครับว่าเขาไม่นึกว่าจะมีลักษณะ aggressive แบบนี้ครับ
อืม แล้วอยู่โรงเรียนน้องมีลักษณะ aggressive ไหมคะ
ไม่ครับไม่ครับจากที่ผู้ให้ข้อมูลนะครับซึ่งเป็นผู้ที่เกี่ยวข้องกับแล้วก็ได้ได้รู้จักเด็กเนี่ยเขาเขาเขาบอกว่าน้องก็เรียนที่นี่มานานอยู่พอสมควรแล้วก็ มีเพื่อนสนิทอยู่สักสองสามคนประมาณนี้ครับก็ถือว่าถือว่ามีพฤติกรรมปกตินะครับอันนี้ก็เป็นข้อมูลที่ผมได้มาผมก็ก็เล่าให้ฟังตรงตรงไปตรงมานะครับ
อืม พี่ว่าตอนนี้น้องได้รับผลกระทบทางจิตใจแล้วใช่ไหมคะ
ผมว่าตอนนี้คือเขาแปดขวบแล้วนะครับก็เป็นเด็กที่รู้เรื่องแล้วนะครับรู้ความก็คือว่าเขาจดจำความรู้สึกได้รับผลกระทบจากปฏิกิริยาการแสดงออกของเพื่อนแล้วก็มีความอ่อนไหวทางสังคมนะครับเวลาสังคมมีปฏิกิริยาอะไรบางอย่างสังคมใกล้ตัวเขาเนี่ยเขาก็จะเริ่มรู้สึกมีความรู้สึกความรู้สึกมันอาจจะมาก่อนอย่างอื่น เช่นมาก่อนความรู้มาก่อนความรู้สึกตัวอะไรเงี้ยนะครับในสามอย่างเนี้ยความรู้ความรู้สึกตัวความรู้สึกเนี่ยความรู้สึกมันจะไวที่สุด นะครับเวลาที่ใครเราไปเล่นเราอยากจะคุยกับเขาเขาไม่คุยด้วยเขาใบหน้าหนีเขาหรือว่าเขาล้อเลียนเราที่ผมพูดอยู่บ่อยๆครับถ้าถูกบูลลี่ถูกล้อเลียนถูกแซวถูกอะไรเงี้ยถูกหยอก เล่นๆตามสไตล์เด็กเนี่ยแล้วเขาก็แยกไม่ออกว่าอันนี้คือเพื่อนกำลังหยอกเล่นหรือว่า กำลังเอ่อเหมือนกำกำลังพิพากษาหรือว่ากำลังตำหนิติโทษเขาเนี่ยมันก็จะกลายเป็นเรื่องอีกเรื่องหนึ่งว่าพอเขาถูกกระทำบ่อยๆเนี่ย เขาอาจจะ อาจจะเขาเรียกว่ามีความรู้สึก เอ่อเบื่อหน่ายที่จะไปโรงเรียนนะครับ ไม่สบายใจแล้วก็อาจจะเป็นอะไรที่ทำให้เขา เอ่อพัฒนาไปสู่การปิดกั้นตัวเองจากการที่อยากจะไปเรียนหนังสือก็เป็นไปได้ครับ เพราะฉะนั้นเรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องที่เราไม่ควรประมาทนะครับ แล้วก็อย่าคิดว่า โดยเฉพาะคนเป็นพ่อเป็นแม่ อย่าคิดว่าเออลูกฉันเป็นสมบัติ อันนี้เป็นสิ่งที่ที่ผมอยากจะ รณรงค์นะครับ ว่าสังคมไทยสังคมเอเชียเราข้อเสียที่สุดเรื่องครอบครัวเนี่ยคือตรงนี้ คือการมองว่าลูกก็ดี เอ่อผู้หญิงภรรยาอะไรเงี้ยนะครับ เป็นสมบัติ เพราะว่ามันมาจากเป็นสมบัติที่เราสามารถจะจัดการได้ มันมาจากความคิดเรื่องชายเป็นใหญ่เรื่องเอ่อเรื่องครอบครัวพ่อเป็นใหญ่พ่อเป็นผู้นำอะไรเงี้ย ซึ่งซึ่งจากลักษณะของครอบครัวเนี้ยคือก็อาจจะมีลักษณะที่แม่เป็นผู้นำแล้วก็แม่ก็มีความเชื่อในเรื่องนี้อย่างสุดจิตสุดใจทั้งคู่ทั้งพ่อและแม่ เพราะมันก็เป็นอัลกอริทึมที่ผมติดตามอยู่นะครับ มันก็จะตาม
อืมอืม
ทำให้ผมได้เห็นประวัติย้อนหลังของครอบครัวนี้ว่าเขาได้พูดอะไรบ้าง แล้วก็หลายสิ่งหลายอย่างที่มีการนำเสนอออกไปเนี่ย
เหรอคะ
มันก็ก็เป็นอย่างนั้นคือเขาพูดหลายอย่างนะครับ ว่าเขาเป็นองค์แทนตัวแทนองค์แทนธรรมะของพระพุทธเจ้าไหว้เขาก็เหมือนไหว้พระพุทธเจ้าอะไรเงี้ยมันมีพูดเกี่ยวกับอาจารย์ละคำรามตอนหนึ่ง นะครับไหว้ไหว้เขาเหมือนกับไหว้ท่านพ่อ แล้วก็พูดถึงตัวเขาเป็น อนาคามีนะครับ ซึ่งซึ่งตรรกะเขาก็พยายาม มันก็ย้อนแย้งดีนะครับเขาบอกว่าจริงอยู่อนาคามีจะไม่กลับมาเกิด แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะไม่กลับจะจะกลับมาเกิดไม่ได้ <laughs> คือเขาน่าจะเป็นครอบครัวที่เป็นศาสดาแห่งการยกเว้นนะครับ
โอ้
คือว่าเอ่อพอบอกอย่างนี้ว่าอันเนี้ย อนาคามีไม่กลับมาเกิดแล้วก็แต่ก็ไม่ใช่ว่าไม่กลับมาเกิดนี่ เออแล้วแต่ถ้าได้รับบัญชามาก็กลับมาเกิดได้อ้อก็เป็นว่านี่คือความพิเศษที่รับความยกเว้น ต่างๆนะครับ
อืม
ซึ่งจริงๆถ้าคุยกับเขาดีๆนะผมว่านะอย่างวันก่อนที่ผมคุยกับหน่วยนะครับคุณธนวยเนี่ยผมก็คิดว่าถ้าเราค่อยๆแกะความคิดเขาไปเรื่อยๆเราจะค่อยๆเห็นว่าเขาคิดอะไร นะครับถึงแม้เราจะไม่พบอะไรมากมายนักแต่ว่าเราก็จะรู้ว่าอ๋อเขาคิดวิธีคิดเขาเป็นแบบนี้ในทางจิตวิทยามันทำอะไรได้บ้างบำบัดอะไรยังไงได้บ้างอะไรเงี้ยครับ
อืม
อย่างเช่นพูดถึงโสดาบันนะครับพูดถึงโสดาบัน
อืม
ก็เขาเขาบอกแค่ตัดอารมณ์ซึ่งจริงๆมันไม่ใช่เหมือนเขาเป็น เป็นเหมือนนิกายหรือลัทธิหนึ่งไปแล้วไงฮะคือว่าจะมีการบัญญัติศัพท์ของตัวเองขึ้นมาบัญญัตินิยามของตัวเองขึ้นมาอะไรเงี้ย ซึ่งเขาก็ไม่รู้นะ
อืม
สิ่งหนึ่งนะที่อาจารย์ผมอาจารย์จิตวิทยาผมเคยสอนตลอดนะว่าคนเราเนี่ยจะแยกได้ว่า ปกติหรือบ้าเนี่ยดูอย่างเดียวครับดูว่า เวลาเขาอยู่กับโลกความเป็นจริงเนี่ยเขารู้ตัวหรือเปล่าว่าไหนจริงอันไหนไม่จริงเวลาเขาอยู่ในโลกแห่งจินตนาการเขาดึงกลับมาได้ไหมว่านี่คือโลกจินตนาการและนี่โลกของความเป็นจริงถ้าเขาดึงไม่ได้เนี่ยคือเขาก็ คือคนที่เสียสติไปแล้วครับ
อืมพี่อี้ทีเนี้ยเขาให้ทนายเสือมาถามตอนนั้นนะคะว่าลัทธิคืออะไร
อ๋อลัทธิเนี่ยก็คือจริงๆโครงสร้างของลัทธิมันคล้ายๆกับศาสนานะครับแต่ว่ามันไม่ได้รับการยอมรับในระดับศาสนานั่นเองโครงสร้างศาสนามีห้าอย่างนะครับหนึ่งมีศาสดาสองมีศาสนธรรมสามมีศาสนสาวกสี่มีศาสนพิธีห้ามีศาสนสถาน นะครับลัทธิโครงสร้างก็มีแบบเดียวกันนะครับมีห้าห้าอย่างเนี้ยแต่ว่าการจะได้รับการยอมรับเอ่อให้เป็นศาสนาเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะอยู่บนพื้นฐานสามเรื่องนะครับหนึ่งก็คือว่าน่าจะสอนด้วยเรื่องของการ เอ่อด้วยการทำความดีซึ่งการทำความดีนี้จะยึดโยงกับเทวะหรืออเทวนิยมก็ได้ เช่นว่าถ้าเชื่อพระเจ้าก็เป็นคนดีได้เหมือนกันและเชื่อเชื่อเจ้าลัทธิก็เป็นคนดีได้เหมือนกันแต่ว่ามันความดีในลักษณะนี้มันจะมีจะมีศูนย์กลางที่ที่ศาสดาหรือไม่ก็
อือฮึ
ก็อาจจะแตกต่างกันอันที่สองเนี่ยจะต้องมี เอ่อหลักการตรรกะบางตรรกะในการได้รับการยอมรับบนความถูกต้องนะครับไม่ใช่แค่ความเชื่อที่ นำพาไปสู่การกระทำอะไรก็ได้อย่างที่เขาพยายามบอกว่า เอ่อเรื่องของการการแสดงออกเรื่องเชื่อมจิตเนี่ยมันเป็นความเชื่อและความเชื่อที่แตกต่างหลากหลายเนี่ยมันควรจะได้รับการคุ้มครองตามรัฐธรรมนูญซึ่งเขาเข้าใจผิดนะครับทนายเข้าใจผิดว่าเอ่อความเชื่อที่แตกต่างหลากหลายเนี่ย มันก็ยังมีกฎหมาย บัญญัติไว้นะครับหรือรองรับไว้อย่างศาสนาหลักๆนะครับห้าศาสนาที่ที่มีในไทยนะครับแล้วก็ศาสนาพุทธเนี่ยมีอันเดียวมีหนึ่งเดียวก็คือเรื่องของเถรวาทถามว่ามีศาสนา นิกายอื่นไหมมีนะครับเช่นมหายานมีไหมมีอนามนิกายมีไหมมีวชิรยานมีไหมมีน้อยนะครับแต่มีสรุปง่ายๆคือเอ่ออันเดียวดิ่งเดียวเท่านั้นที่เอ่อพระเอ่อรัฐธรรมนูญรับรองก็คือรองรับก็คือ เอ่อพุทธศาสนาเถรวาทเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นพุทธศาสนาอื่นไม่ได้รับรับรองไม่รับรองแล้วเป็นไงครับถ้าทำผิดถ้าทำผิดโดยที่ไม่อ้างพุทธพุทธเถรวาทเนี่ยเขาก็ไม่เป็นไร แต่บังเอิญว่าความผิดเขามันคืออ้างนะครับพอไปกล่าวอ้างลักษณะนี้มันก็เลยเป็นประเด็นขึ้นมาถ้าเขาไปอ้างว่าเขาไปเอ่อ ไปบูชาเอ่อพระ อะไรดีอ่ะพระศรีอริยเมตไตรหรือว่าพระอะไรที่ไม่ใช่อยู่ในเถรวาทอย่างเงี้ยฮะก็อาจจะไม่ไม่น่าจะเดือดร้อนเท่าไหร่ หรือว่าเป็นลูกลูกเจ้าแม่กวนอิมที่รับบัญชามาจากเอ่อพระยูไลเอ่อใช่ถ้าเป็นมหายานนั้นเป็นพระยูไลก็อาจจะไม่เป็นไรนะครับ
อือฮึ
แต่ว่าพอเป็นอย่างนี้ปั๊บมันก็เลยกลายเป็นประเด็นนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ลัทธิในข้อสุดท้ายเนี่ยความแตกต่างมันอยู่ที่ว่าการจัดการเรื่องของสาวกเนี่ยนะครับถ้าเป็นลัทธิความเชื่อสาวกก็อาจจะ เออเหมือนกับว่า อย่างพุทธอะเรื่องเรื่องเรื่องศาสนาอื่นเนี่ยผมอาจจะไม่ไม่ไปก้าวล่วงแต่ว่าอย่างพุทธเราเนี่ยสาวกก็คือพระภิกษุสงฆ์เนี่ยผมคิดว่าก็มีระบบระเบียบแบบแผนที่ ที่ชัดเจนนะครับแต่ว่าถ้าเป็นอื่นๆมันก็มีประเด็นที่เราก็ต้องไปถกเถียงกันต่อว่า ลัทธิที่เป็นความเชื่อที่มัน มันนำไปสู่ความงมงายอ่ะมันก็ เส้นแบ่งมันบางมากนะครับเส้นแบ่งบางๆคือว่าบางทีมันมันไหลลื่นไปสู่การ การ จากเดิมความเชื่อเป็นศาสนาแต่ว่าพลิกนิดเดียว นะครับ กลายเป็นลัทธิกลายเป็นความเชื่อที่มันงมงายไปนะครับ ก็ก็เลยกลายเป็นประเด็นอย่างนี้ครับ
อืม จุดต่างระหว่างศาสนากับลัทธิคือ
จุดต่างระหว่างศาสนากับลัทธิคือว่าผมคิดว่าความถูกต้องเที่ยงธรรม ในการที่จะ พิสูจน์ด้วย ด้วยกระบวนการ ว่าหลักศาสนธรรมว่าที่มาของศาสดาว่าศาสนาสาวกมีพฤติกรรมอย่างไรใช่ไหมครับอย่าง ลัทธิที่ติดอยู่ในใจผมมาก่อนนะมากๆเลยคืออมชิริเคียวครับเมื่อก่อนเนี่ยมันมี อมอมชิริเคียวก็คือเป็นลัทธิของญี่ปุ่นที่คนเนี่ย
คือ
ไปเชื่อแล้วก็ ไป ฆ่าตัวตายหมู่หรือว่าฆาตกรรมผู้อื่นหมู่ก็มีแล้วก็ลัทธิอย่างฝ่าหลุนกงซึ่งของจีนเนี่ยซึ่งตอนหลังก็ถูกกวาดจับไปเยอะมากคืออย่างกรณีที่ว่าอ้างความเป็นพุทธเหมือนกันแต่ว่า เขาพูดถึงเรื่องของการใช้พลังอะไรบางอย่างนะครับอันนี้คือพลิกนิดเดียวจากความเชื่อในศาสนาหลักเนี่ยแกนหลักเนี่ย มันกลายเป็นไปเป็นหาผลประโยชน์โดยไม่ชอบกับผู้ที่เป็นสาวกที่งมงายครับ แล้วก็ทำให้เกิดความเสียหายต่อต่อสังคมโดยรวมครับ
อืม ก็กลายเป็นเรื่องหลอกหลอกหลอกลวงฉ้อโกงไปใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม
อ่าโยเลก็ก็มีโยเลนี่ผมยังไม่เคย อาจจะยังไม่เคยได้ยินว่าความเสียหายมันอยู่ตรงไหนนะฮะแต่คล้ายๆว่าโยเลนี่คือมันเคยมีคนบอกผมว่าวันหนึ่งเนี่ยมีคนพยายามจะรวมเอาหลักธรรมในศาสนาต่างๆของทุกศาสดามารวมกันแล้วก็เรียกว่าโยเลหรือเปล่านะครับ ประมาณนี้